สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพา เข้าสวนกันนะครับ โดยใช้ จักรยานนะครับ ที่แรกจะ จะเอา จักรยานคันใหญ่ไป แต่ว่า ยางหน้ามันแบนนะครับ ก็เลยจะใช้คันเล็กไป คันนี้เลยนะครับ วันนี้เตรียมอุปกรณ์ไป ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มีแค่กระติกน้ำนะครับ ก็เสียบ ที่ใส่ช่องใส่กระติกน้ำด้านล่าง ของจักรยานได้เลย แล้วก็มีมีด แล้วก็กรรไกรตัดกิ่งนะครับ แค่นั้น ถ้ามีของอย่างอื่นเยอะๆ ผมก็มักจะใช้จักรยานคันใหญ่นะครับ เพราะว่ามีตะกร้าด้านหลังขนาดใหญ่ก็ใส่ของได้เยอะนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง โอเคครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ อันนี้เราจะไปทางด้านซ้าย ก็เริ่มออกปั่น จักรยานไปตามทางเลยนะครับ บ้านก็อยู่ติด ถนนใหญ่ด้านหน้านะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นวัด คือบ้านจะอยู่ตรงตรงข้ามกับวัดเลยนะครับ ก็ปั่น จักรยานแบบนี้ครับเรื่อยๆ ระยะทางก็ประมาณ ถ้ามาเส้นนี้ก็ประมาณ หนึ่งกิโลหรือเกือบเกือบหนึ่งกิโลนะครับ ประมาณนั้น ก็จะปั่นอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเส้นถนนใหญ่นะครับ อยู่ด้านหน้าของหมู่บ้านเลย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรง รถยนต์จอดนะครับ จะมีทางเลี้ยวอยู่ พอเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับ เราก็จะ ตรงไปอย่างเดียวครับ ที่ชอบมาเส้นนี้เพราะว่า บ้านค่อนข้างอยู่ห่างๆกันนะครับ ก็จะเงียบสงบดี ถ้ามาอีกเส้นหนึ่งก็ระยะทางก็อาจจะใกล้กว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ จะ ผ่ากลางหมู่บ้านมาเลยนะครับ เส้นนั้นก็จะมีหมาเยอะ คนเยอะ มาเส้นนี้ก็ เงียบสงบดีครับ มีแก๊งน้องหมาครับ ตอนต้อนรับอยู่ตรงนี้ เราปั่นมาเรื่อยๆก็ ถึงทางแยกนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายมือตรงนี้ครับ อันนี้ก็มีน้าผ่านมานะครับ ก็ทักทาย กันนิดหน่อย แล้วก็ปั่นต่อไปเลยครับ ช่วงเวลาที่ ปั่นจักรยานมาก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณหกโมง หกโมงครึ่งนะครับ ประมาณนั้น มาถึงตอนนี้ ก็ต้องวกกลับนะครับ เพราะว่าพอดีทำกรรไกรตัดกิ่งหล่น นี่ครับ แล้วก็เริ่มปั่นต่อไปครับ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านของ ป้านะครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้ แล้วก็สวนป่า ตรงหน้าเราก็เป็น ที่สวนแล้วนะครับ พื้นที่ที่สวนแล้ว นี่เลยครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ที่เรามาปลูกต้นกัลปพฤกษ์ไว้นะครับ ก็เอานำไม้มาปักไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเพื่อไว้ กัน รถกันลมกัน หมาแมวจะมาเหยียบนะครับ ถึงแล้วนะครับ เราก็จอด จักรยานไว้ ริมถนน ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถึงสวนแล้ว ตรงนี้พื้นที่สวนใหม่นะครับ ครับ พาเดินเข้าไปในสวนนะครับ ด้านขวามือนี่ก็เป็นเตาเผาถ่านนะครับ พ่อเพิ่งเผาถ่าน อ่า ไม้ที่ได้นี่คือไม้ที่จากการรื้อ อ่า รื้อป่าไผ่นะครับ ก็รถ รถแมคโครก็จัดการรื้อป่าไผ่ออกทั้งหมด แล้วก็มีต้นไม้บางส่วนนะครับ อันนี้ก็ข้ามคลองนะครับ ด้วยสะพานไม้ไผ่แบบนี้ ก็มาส่วนแรกก็จะเจอกับป่าผักหวานเลยนะครับ ก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศในสวนตอนเช้าๆนะครับ ก็จะออกสดชื่นสดชื่นหน่อย ครับสำหรับวันนี้ก็มาสวัสดีกันในสวนนะครับ แล้วก็มาบอกเส้นทางในการเดินทางมาสวนของผมนะครับ ให้ทุกคนได้ทราบกัน ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ